โอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ พอดีผมจะเข้า Google AdSense ของผมเนี่ย ซึ่งเป็นบัญชี AdSense ที่เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินของ YouTube ของ Google แต่ว่าผมเข้าแล้วมันอัปเดตหน้าใหม่อะ แล้วก็ทำให้ผมหาไม่เจอ ไม่รู้ใครจะมีปัญหาเหมือนผมหรือเปล่านะ ผมหาไม่เจอเนี่ย ผมกดเข้ามา พิมพ์ Google AdSense แล้วเข้ามาเจอหน้านี้ มันก็บอกว่าเราเพิ่งเปิดหน้า ประมาณบอกเราว่า เนี่ยมันเพิ่งอัปเดตข้อมูลมา อัปเดตข้อมูลใหม่ ซึ่งจะทำให้เราทำงานง่ายนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็หาไม่เจอเลยว่า ผมจะเข้าไปดูข้อมูล ทางการเงินธุรกรรมทางการเงินที่เชื่อมต่อกับ บัญชี Google AdSense เนี่ยจะเข้าไปยังไง พอคลิกตรงไหนมันก็ ไม่มีเลย เนี่ย มันก็จะมีประมาณอย่างนี้ ผมก็ลองคลิกเข้าไปดูหลายๆที่แล้วแหละ เนี่ยตั้งแต่ ที่แรกเลย เราเพิ่งเปิดตัวหน้า AdSense ของคุณ ซึ่งมีข้อมูลที่ปรับเปลี่ยน เกี่ยวกับบัญชีอะไร AdSense เนี่ยแหละ ผมลองคลิกเข้าไป มันก็กลับมาที่หน้าเดิมเนี่ย ซึ่งผม ไม่สามารถที่จะเข้าไปหน้า ธุรกรรมทางการเงิน ของเราได้เลยบัญชี ทางการเงินของ Google AdSense ของเราได้นะ ไม่รู้มันอัปเดต มา มันน่าจะเพิ่งอัปเดตใหม่แหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็ยัง คลิก Google พิมพ์ Google AdSense มันก็ยังเข้าบัญชี ธุรกรรมทางการเงินอะไรของเราได้ปกติ แต่พอมาวันนี้ผมเข้าไม่ได้ แล้วทีนี้จะเข้ายังไง ผมสังเกตเห็นว่ามันมีอยู่ไอ้ตัวหนึ่งที่เขียนว่า AdSense อยู่ตรงเนี้ย มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงใต้รูปของเราเนี่ย ใต้บัญชีของเราเนี่ย มีตรงเนี้ยหน้าตาแปลกๆ ผมก็เลยลองคลิกดู โอเค คลิกดู มันก็จะโหลดมาอีกหน้าหนึ่ง ซึ่ง อ๋อ มันอยู่นี่นี่เองนะครับ เนี่ย Google AdSense มันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไง เข้ามาได้ละ เมื่อกี้อยู่หน้านี้มาแบบงงๆ ว่าเราจะเข้าหน้า บัญชีธุรกรรม Google AdSense ของเราได้ยังไง ลองดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ มันอยู่ตรงเนี้ย มุมขวาบน เนี่ย ใต้ชื่อบัญชีของเราเนี่ย เราก็คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะโหลดเข้ามาหน้าใหม่เลย นี่มันก็จะเข้ามาที่ Google AdSense ที่เป็นหน้าบัญชีของเรานะครับ หน้าธุรกรรมของเรา เนี่ย หน้าที่จะโชว์รายได้อะไรของเราเนี่ย ก็เข้ามาปกติได้แล้ว ก็ประมาณนี้แค่นี้แหละสำหรับใครที่เจอ Google AdSense มันอัปเดต แล้วหาทางเข้าไม่เจอลองเข้าดูนะครับ กว่าผมจะหาหน้านี้เจอก็งงอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน ว่ามันอยู่ยังไงเข้าไปยังไงมายังไง ผมลองเข้าลองออกหลายรอบหาไม่เจอ สุดท้ายผมมาเจอไอ้ตัว S คำว่า AdSense ตรงเนี้ยแล้วมันขีดลูกศรชี้ขึ้นเนี้ย มันน่าสงสัยผมก็เลยลองคลิกดู คลิกแล้วมันก็เข้ามาที่หน้า AdSense บัญชี AdSense ของเรานี่แหละ เท่านี้เอง เท่านี้แหละ จบแล้วปัญหาสำหรับการอัปเดตหน้า AdSense ใหม่ของ Google ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ